อันนี้รูปอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วหรือว่าเป็นการปรับบ้าง
นี่ก็คือเป็นแนวนี่ก็คือเป็น พวกนี้มันเป็นแนวความคิดของหลวงพ่อพุทธทาส
อ๋อ
คือเราต้องมองดูว่าเป็นเป็นปรัชญานะ
อันนี้
ปรัชญาเพราะว่าใช่เป็นเสือ พวกสิงเสืออะไรก็ตามแต่ สิงเสือก็คือมันหมายถึงว่าเรื่อง กิเลสของคน ว่า คนเราก็คือมันมี มีราคะมีโทสะมีโมหะที่ถูกครอบงำไว้ แล้วมันจะแสดงออกมาเป็นยังไง ถ้าแบบว่าไม่ได้จับไว้อะ แสดงความโกรธออกมา พวกนี้มันคือไม่ไม่ใช่เขียนแบบลอยๆนะ พวกนี้ เรื่องความโกรธ ต่างๆพวกนี้ อันนี้เป็นนกนี่ก็คือเป็นนกหัสดีลิงอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นในโลกไอ้ที่ที่เราดูที่ยอดหลวงพ่อที่ทำอะ ตรงไอ้ตรงที่วัดอะก็ถามว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อต้องทำต้องทำ
จระเข้มาอยู่นี่แหละ
โอ้
แต่ก่อนมันอยู่ทั้งลุ่มเลย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ศิลป์ของบรรดาสมัยก่อนโน้น
ครับ
เอ่อเวลาเขาจะสร้างเมืองเนี่ย
ทำไมครับ
สร้างเมืองโบราณเนี่ยเขาจะต้องฝังพวกนี้ไว้ เขาเรียกว่าฝังอาถรรพ์คือหอยไอ้นี่หอยนี่เหมือนกันนี่
อืมใหญ่เนาะ
หอยนี่ หอยพวกนี้เออ ก็เป็นที่ล้างอาถรรพ์เหมือนกัน เวลาเขาจะทำไมเขาไอ้ไอ้ไอ้ เวลารดน้ำสังนี่ทำไมต้องเอาหอยมา
อืม
มันมีหนึ่งคนที่ไม่ได้แต่งงาน อยากแต่งงานก็คือใช้หอยเนี่ยน้ำ มาล้างหน้าแล้วจะได้แต่งงาน
อืม
มันเป็นความเชื่อ
พระล้างไม่ได้เลยนะ
<laughs> มันเป็นความเชื่อ
ของจริง
นี่ก็เป็นพระวิษณุกรรม
อืม
คนนี่นี่เห็นไหม อ่านี่ก็คือ
อันนี้องค์ศิวะป่ะคะ
ไอ้ สิงเขาเรียกว่าสิงสิงสัตว์ป่าหิมพานต์อ่ะ ไอ้วางตามศาสตร์เลยนั่นเนี่ย วางตามศาสตร์เขา ศาสตร์ศาสตร์และศิลปะ
งู
อยากจะไม่กัน
ยาวเนาะ
นั่นน่ะถึงนู่นน่ะ
งู งูเหลือม
ยังมีเขี้ยวมันอยู่นะ
อืม
ก็เลยเอา เอา ตังคนต่างๆคนไปคนมาเนี่ยมาเนี่ยมาวางไง
ขุดเสา
อันด้านล่างเป็นงูอีกชนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
งูเหลือมหรืองูอะไรไม่รู้
งูข้างบนไม่รู้แต่ข้างล่างน่าจะงูเหลือม
อืม งูเหลือม จระเข้ บ้านดำ
คนได้เลยนะ
ได้ครับ ไม่งูตัวใหญ่มาก
จงอาง
เนี่ยนะตรงอ่างเหรอ
อืมไม่รู้งูอะไร
นั่นน่ะดูหัวเด็
กินคนได้เนี่ย น้องเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ
อืม
แต่ข้างล่างไอ้เหลือม
คงไม่ใช่งูเห่า
อืม
ถ้ามันถ้าเป็นงูเห่ามันคงเห่าแล้วห้องห้องแล้ว
แล้วก็อย่าให้มันขึ้นหัวด้วย
<laughs>
เงียบกริบเลย
เครียดเลยนะเนี่ย
ฮะ
เครียดเลย
เงียบกริบเลยอ่ะ
ไปหาผาเครียดอีก
เงียบกริบเลยเสียงเสียงดังวิ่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 งเลยเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นจงอาง
อืม นี่ก็คือสมัยอียิปต์สมัยก็นี่คือศาสตร์ของหินนะการวางหินเพื่อการแก้อาถรรพ์ เนี่ย ศาสตร์นี้คือไม่ใช่วางธรรมดานะ
อืม
นี่นี่
อันนู่นดูเหมือนหน้าหน้าแบบหมาหน้าอะไรเนี่ย
อ่าคือการศาสตร์ศาสตร์ในการก็คือสมัยอียิปต์สมัยบาบิโลน สมัยสมัยก่อนโน้นนะ
อืม
นี่เห็นไหมเป็นเป็นพิธีก็คือเป็นพิธีอ่ะ อ่าเป็นพิธีกรรมของพวก ถ้าดูหนังจีนพวกกุ๊บไลขานพวกอะไรก็ตามแต่ การนับถือวันนี้ก็คือจะ เป็นลักษณะประมาณนี้
นี่ถ้าเขาไม่ปิดนี่ว่าจะเช่าทำนพเคราะห์ซะหน่อยนะอาจารย์เนาะ
<laughs> มากินน้ำ
พระอาจารย์อย่าใกล้มาก
เวเวเวลาเวลาเขาเรียกว่า
มันมีบุ้งนะระวัง
อ่าก็คือเวลาเขาเรียกว่าผีเวลาบ้านไหนมีอาถรรพ์ก็ตามแต่เขาจะต้องวางวางโอ่งไว้เพื่อให้ผีมากินน้ำแล้วจะไม่มาทำร้ายคน
โยคะ ทำท่าแล้วก็ถ่ายวิดีโอ อันนี้ครับอันนี้ก็เหมือนลักษณะเหมือนห้องประชุม ห้องประชุมห้องสันทนาการ
ห้องประชุมเป็นโดมอย่างเงี้ยนะ
อ่าลองดูครับลองดูลองดู คือมันเป็นของที่หาง่าย
เคยนับไหมเท่าไหร่เนี่ย
คือไม่มีหน้าต่างนะครับประตูเข้าอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าแต่มันมีปล่องข้างบนครับ ลักลักษณะการใช้งานก็จะต่างกัน อันนี้ก็เหมือน ประชุมเล็กๆแต่อันนู้นน่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วลองนั่งสลับตรงข้ามกันนะฮะ แล้วร้องเพลงเบาๆก็ได้คุยเบาๆคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันจะได้ยินชัดเจนมาก แต่คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะเสียงเสียงจะไม่ค่อยได้ยินอ่า
ศาสตร์ในการวาง
นี่ก็เหมือนห้องประชุมหอยจะเป็นตัวบังคับโทนเสียงของเราให้ให้ไพเราะขึ้น ปรับเสียงของเราให้ดีขึ้น
ถ้าทะเลาะกันก็ไล่เข้าไปในนี้ <laughs> เสียงจะนุ่มนวล
เก้าอี้ท่านออกแบบหมดเลย
เป็นประชุมแบบวงกลมเลย
ใช่ครับ คือเขาควายเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งของที่เหลือใช้ที่ทุกคนเอาทิ้งละ ท่านเอาเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ซึ่งท่านบอกว่าทำทำให้เห็นภาพง่ายที่สุด ปราดของอาจารย์ถวัลย์
เออ
ที่ท่านเอาหอยมาวางไว้ใต้เก้าอี้
อืม
แล้วก็สร้างเป็นโดมแบบนี้
เออ
แต่ แต่ท่านจะจะเอากีตาร์มาเล่นตรงนี้ครับแล้วก็พักพวกใครมีเครื่องดนตรีอะไรก็มาเล่นด้วยกันข้างใน จากบาหลีจีน ญี่ปุ่นหรืออะไรไม่รู้ครับ ตอนตอนนั้นอันนี้หลังนี้ประมาณห้าสิบปีตอนนั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่แป้นเกล็ดเนาะหลังคาจะเป็นมุงจากแต่ผนังก็จะเป็นไม้พื้นเป็นไม้ ก็เลยเอาสี ไอ้น้ำมันเครื่องอะทา
อ๋อ นี่คือสีน้ำน้ำมันเครื่องเหมือนกันเหรอ
อ่าอันบางอันบางอันบางอันเป็นน้ำมันเครื่องแต่ว่าไอ้แป้นเกล็ดเนี่ยน้ำมันเครื่องแน่นอน
อืม
แป้นแป้นเกล็ดนี่มัน
คือคือมัน
เป็นเกล็ดไม้
ทำจากไม้
ทำจากไม้สักเนี่ยอย่างพวกเนี้ยทำจากไม้สัก
เป็น ไม้สัก
มันก็ป้องกันปลวกแมลงนะฮะถามว่ากลิ่นมีไหม
ต้องเป็นไม้เนื้อแข็งหน่อยเนาะ
กลิ่นมีอยู่แน่นอน
จริงๆไม่ของเราก็ลอกกระเบื้อง กระเบื้องว่าวอ่ะ
ข้างในก็จะเป็นเฟรมวาดรูปใหญ่ๆ แล้วก็ วาดเสร็จแล้วแหละมีภาพของจริงอยู่ข้างใน
อ๋อแต่มีทางขึ้น
ทางขึ้นสองฝั่ง
แต่เป็นติดปิดเอาไว้ใช่ไหม
อ่าปิดครับอันนี้อย่าขึ้นเลยครับมันมันพังละ เรากำลังจะซ่อมอยู่ ถ้าถ้าขึ้นก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึง <laughs> ในการเดิน
ท่านเรียนเองเหรอครับกระดูกช้าง
ใช่ใช่ครับ
ต้องท่านต้องรู้เรื่อง
ท่านท่านจะรู้เรื่องอนาโตมีครับ
เรื่องเอออะตอโนมี
อันนี้อันนี้คือบ้านเรือที่อาจารย์มานอนบ่อย
อ่า